เอส เอ็ม อี Startup Podcast encourage you to start your own business Young Money Maker.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ เอส เอ็ม อี Startup Podcast Young Money Maker วันนี้พามารู้จักกับเรื่องราวของ MR.YUM เมนูดิจิทัลของสตาร์ทอัพออสเตรเลียที่ก่อตั้งโดยสาวเอเชีย ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าในโลกของ tech startup โดยส่วนใหญ่มักถูกนำโดยผู้ประกอบการชาย ส่วนผู้ประกอบการหญิง แม้จะไม่โดดเด่นเท่า แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ วันนี้มีเรื่องราวของ MR.YUM ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพสัญชาติออสเตรเลีย ที่ริเริ่มโดยคิมเตียว ผู้ประกอบการสาวเชื้อสายเอเชีย เมื่อเทียบออสเตรเลียในแง่ของจำนวนสตาร์ทอัพอาจจะไม่เฟื่องฟูเหมือนกับสหรัฐ จีน และอินเดีย แต่ออสเตรเลียก็มี tech startup ระดับโลกอยู่เหมือนกันค่ะ เช่น Afterpay ผู้บุกเบิกโมเดลซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก แถมยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคิม หญิงสาวผู้ปักหลักในนครเมลเบิร์น และเคยผ่านงานในบริษัทที่ปรึกษา บริษัทเพื่อลงทุน และคลุกคลีในวงการสตาร์ทอัพพอสมควรอยากเจริญรอยตาม จุดเริ่มต้นไอเดียในการทำ MR.YUM เกี่ยวข้องกับการมองเห็นสิ่งต่างๆของคน โดยส่วนตัวเวลาไปร้านคาเฟ่หรือร้านอาหาร แล้วดูเมนูแต่วาดภาพไม่ออกว่าจานที่สนใจหน้าตาจะเป็นแบบไหน คิมมักจะมองหาภาพจาก Google หรือ Instagram หรือไม่ก็มองดูว่าโต๊ะอื่นสั่งอะไรน่ารับประทานแค่ไหน ด้วยเหตุนี้เราจึงคิดเรื่องการออกแบบเมนูอาหารว่าจะทำให้น่าสนใจ ใช้งานง่ายได้อย่างไร คิมบอกเล่า ซึ่งคำตอบของเธอก็คือ การเปลี่ยนเมนูที่มีแต่ตัวอักษรให้เป็นภาพ จะต้องมี คิว อาร์ Code เข้ามาเกี่ยวข้อง และแทนที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ สตาร์ทอัพอาจทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับกระแส คิว อาร์ Code เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยบริษัทญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง แต่การใช้งานไม่หวือหวานัก กระทั่งช่วงหลังมีการพัฒนากล้องในสมาร์ทโฟนทั้ง Android และ iOS ให้สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ โดยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ทำให้การใช้เทคโนโลยีนี้ กลับมาได้รับความนิยมและแพร่หลายมากขึ้น ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ คิมและหุ้นส่วนอีก สาม คนได้แก่ เอเดรียน อังเดร และเคอรี่ ก็ตั้ง MR.YUM ขึ้นมาเป็นสตาร์ทอัพที่ให้บริการจัดทำเมนูดิจิทัลให้กับผับ บาร์ คาเฟ่ และร้านอาหาร โดย MR.YUM ค่ะ จะช่วยออกแบบเมนูที่มี คิว อาร์ Code กำกับบนอาหารแต่ละอย่าง เมื่อลูกค้าไปใช้บริการในร้าน และสแกนเข้าไป ก็จะปรากฏภาพและข้อมูลจำเพาะของอาหารนั้นๆ ลูกค้าสามารถเปิดกล้องในมือถือเพื่อสแกนสั่งอาหารได้โดยไม่ต้องรอพนักงานมารับออเดอร์เลยทีเดียวค่ะ หลังได้เลิกเปิดบริการโดยเน้นพื้นที่เมืองใหญ่อย่างเมลเบิร์นและซิดนีย์ แม้ในช่วงแรกจะมีบ้างที่ลูกค้าซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารจะลังเล และมองว่า คิว อาร์ Code ในเมนูอาหารเป็นสิ่งไม่จำเป็น หรือบางรายก็คิดว่าการที่ลูกค้าสแกนสั่งอาหารเองทั้งที่มาใช้บริการที่ร้าน อาจทำให้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างลูกค้ากับพนักงานลดลงก็เป็นได้ แต่คิม ผู้นั่งเก้าอี้ ซี อี โอ มองว่าการแบ่งเบาภาระพนักงานและทำให้การบริการรวดเร็วขึ้น เธอและทีมงานจึงมุ่งมั่นเดินหน้ากับธุรกิจนี้ค่ะ จนกระทั่งฐานลูกค้าเริ่มขยายมากขึ้น ทุกอย่างดูเหมือนกำลังจะไปได้ดี ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธุรกิจเติบโตแบบก้าวกระโดด แต่บริการยังเน้นที่ลูกค้ามาใช้บริการในร้านแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กระทั่งเกิดการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะที่ธุรกิจต่างๆได้รับผลกระทบ คิมกล่าวว่าวิกฤตโควิดเป็นเหมือนปฏิกิริยาเร่งให้ MR.YUM ต้องปรับตัวและหาหนทางอยู่รอด เนื่องจากมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคม ทำให้ผู้คนไม่สามารถรับประทานอาหารที่ร้านได้ โชคดีที่มีเม็ดเงินจากนักลงทุนไหลเข้ามาก้อนแรก หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ทีม MR.YUM เร่งพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ โดยใช้เวลาเพียง เก้า วันเท่านั้นค่ะ และทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนสามารถทำระบบเมนูบนเว็บไซต์ ที่เอื้อให้ลูกค้าร้านอาหาร สามารถสั่งอาหารและชำระค่าอาหารโดยการสแกน คิว อาร์ Code โดยลูกค้าค่ะ สามารถเลือกได้ว่าจะรับอาหารเองที่บ้าน หรือใช้บริการ Delivery ก็ได้ภายในช่วงระยะเวลาไม่ถึง สอง ปีของการก่อตั้งบริษัทค่ะ MR.YUM ได้เติบโตจากพนักงาน สิบสอง คน เพิ่มมาเป็นกว่า หนึ่งร้อย คน และเริ่มขยายบริการไปยังเมืองอื่นในออสเตรเลีย คิมกล่าวว่า ร้านอาหารที่ใช้แพลตฟอร์ม MR.YUM พบว่า ลูกค้าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเฉลี่ย ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ นอกจากรายได้ของร้านอาหารจะเพิ่มขึ้นแล้ว รายได้ของ MR.YUM ที่มาจากการหักคอมมิชชั่นในแต่ละคำสั่งซื้อก็เพิ่มตามไปด้วยค่ะ อย่างไรก็ดี MR.YUM จะหักค่าธรรมเนียมน้อยกว่าเมื่อเทียบกับแพลตฟอร์มอื่น เช่น Uber Eats หรือ Deliveroo จนช่วงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ MR.YUM ได้รับเงินลงทุนก้อนที่สองอีก สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้สามารถรุกตลาดนอกประเทศ ได้แก่สหรัฐและอังกฤษ และจากที่จับกลุ่มร้านอาหารก็ผลักดันให้แพลตฟอร์มของ MR.YUM ได้ใช้ในสนามบิน สนามกีฬา และศูนย์การค้าอีกด้วย ล่าสุดค่ะ เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ MR.YUM สามารถระดมทุนจำนวน แปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นก้อนใหญ่อันดับ สาม รอบซีรีส์ A ในบรรดาสตาร์ทอัพออสเตรเลีย และเป็นก้อนใหญ่สุดในกลุ่มสตาร์ทอัพที่นำโดยผู้หญิง ซี อี โอ คิมกล่าวทิ้งท้ายว่า การระบาดของโควิดที่กลายเป็นวิกฤตของหลายธุรกิจ แต่สำหรับ MR.YUM กลับเป็นแรงกระตุ้นให้บริษัทปรับตัว หากเป็นเวลาปกติ MR.YUM อาจใช้เวลานานถึง ห้า ปีในการค่อยๆพัฒนาบริการ แต่เมื่อสถานการณ์บีบบังคับ เลยทำให้สตาร์ทอัพที่เพิ่งก่อตั้งได้เพียง สาม ปี ได้แสดงศักยภาพ ทำให้นักลงทุนไว้ใจ หว่านเมล็ดเงินให้บริษัทต่อยอดธุรกิจ ปัจจุบันค่ะ MR.YUM ให้บริการในออสเตรเลีย สหรัฐ อังกฤษ แอฟริกาใต้ และฟิลิปปินส์ มีพันธมิตรที่เป็นร้านค้าเข้าร่วมถึง หนึ่งพันห้าร้อย กว่าแห่ง และมีผู้ใช้งานกว่า สิบสาม ล้านคนทีเดียวค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ